แอลกอฮอล์ปลอมคืออะไรนะคะ แล้วก็มันมีพิษอย่างไร มีโทษอย่างไรนะคะ วันนี้หมอจะมาเล่าให้ฟังนะคะ หมอเอิงคลินิกสวัสดีค่ะ แล้วทีนี้มีคำถามว่าแล้วไอแอลกอฮอล์ปลอมแอลกอฮอล์จริงนี่คือมันยังไงมันต่างกันยังไงนะคะ อันนี้ก็ต้องมาคุยกันก่อนว่าอย่างแรกเลยนะคะ แอลกอฮอล์ที่เราเอามาใช้ทำความสะอาดนะคะ ที่นี่ปัจจุบันในตามโรงพยาบาลแล้วก็เกรดที่เรานิยมใช้กันอยู่คือเอทิลแอลกอฮอล์นะคะเอทิลแอลกอฮอล์คือแอลกอฮอล์ที่ ดื่มได้เป็นแอลกอฮอล์ที่เรานำมาใช้ทำพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แต่ว่าเมื่อเรานำมาทำเป็นแอลกอฮอล์ล้างแผลเนี่ยมันก็จะมีการใส่สารใส่ส่วนผสมต่างๆลงไปเพราะฉะนั้นก็เอามาดื่มไม่ได้นะคะแล้วก็มันก็จะมีความเข้มข้นที่แตกต่างกันถามว่าความเข้มข้นที่เท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมเป็นว่าข้อสรุปที่เราแนะนำให้ใช้เนี่ยก็คือความเข้มข้นที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ถามว่าแอลกอฮอล์มันมีอะไรบ้างนะคะมีนอกจากเอทิลแอลกอฮอล์แล้วเนี่ยมันก็จะมีเมทิลแอลกอฮอล์นะคะซึ่งเมทิลแอลกอฮอล์เนี่ย มีความเป็นพิษสูงมันใช้เป็นตัวทำละลายนะคะซึ่ง เราไม่ให้ไม่อนุญาตให้นำมาผสมเป็นแอลกอฮอล์สำหรับล้างมือหรือล้างแผลนะคะก็ในช่วงนี้นะคะมันมีเนื่องจากว่าแอลกอฮอล์เป็นของหายากมันก็มีมีบางคนนะคะมีบางกลุ่มที่นำสารที่มันไม่ถูกต้องเอามาผสมซึ่งมันก็จะทำให้ผู้ใช้เนี่ยเกิดอันตรายได้เพราะมันสามารถที่จะดูดซึมเข้าทางผิวหนังก็ได้ด้วยนะคะคือโทษของตัวเมทิลแอลกอฮอล์เนี่ยนะคะดูดซึมทางผิวหนังลมหายใจ ผู้ที่สูดดมเข้าไปเกิดการระคายเคืองได้นะคะหลอดหลอดคออักเสบหลอดลมอักเสบการมองเห็นผิดปกติถึงขั้นตาบอดได้หากดื่มเข้าไปทำให้ไตอักเสบกล้ามเนื้อตายอะไรอันตรายถึงชีวิตเนี่ยค่ะแล้วก็มีบทลงโทษออกมาด้วยนะคะว่าถ้าใครใช้เมทิลแอลกอฮอล์เนี่ยมาหลอกขายให้ไปใช้ทำความสะอาดร่างกายก็มีโทษนะคะแต่ทีนี้ว่าตอนนี้มันค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยนะคะก็เลยไม่รู้ว่าใครเอาอะไรมาผสมบ้างอันถัดมานะคะนอกจากตัวเมทิลแอลกอฮอล์เนี่ย เอทิลแอลกอฮอล์เองค่ะมันก็จะมีสิ่งที่เราเรียกว่า food grade คือแอลกอฮอล์ที่ทานได้นะคะกับอีกตัวหนึ่งคือไอโซโพรพิลแอลกอฮอล์นะคะซึ่งในตอนนี้ก็มีหลายคนนำตัวนี้เข้ามาเป็นส่วนผสมในแอลกอฮอล์ที่ทำออกมาขายกันเยอะมากเนื่องจากว่าตัวเอทิลแอลกอฮอล์จริงๆตอนนี้ ขาดตลาดที่ผ่านมานั่นคือขาดตลาดราคาสูงนะคะเพราะว่าตอนนี้ทั่วโลกใช้กันหมดเลยดังนั้นเนี่ยก็คือจึงมีการนำเอาไอโซโพรพิลแอลกอฮอล์เข้ามาผสมซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่แนะนำว่าให้นำมาใช้คือไอโซโพรพิลแอลกอฮอล์เนี่ยมันเหมาะสำหรับทำความสะอาดอุปกรณ์เครื่องมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่ค่อยเหมาะที่จะทำความสะอาดผิวหนังเท่าไหร่ยิ่งเราล้างมือกันบ่อยมากๆเนี่ยนะคะมันเกิดความระคายเคืองที่ง่ายกว่าเอทิลแอลกอฮอล์ดังนั้นนี่จึงเป็นสาเหตุที่มาที่ทำไมบางทีในท้องตลาดแอลกอฮอล์มันมีราคาที่แตกต่างกันมากแต่ทุกคนก็เขียนว่าตัวเองเป็นเอทิลแอลกอฮอล์หมดไม่มีใครบอกนะคะว่าตัวเองเป็น อย่างอื่นที่มาผสมอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นก็เวลาเลือกซื้อแอลกอฮอล์ก็ต้องเลือกซื้อจากแหล่งที่เชื่อถือได้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดความเข้มข้นมันไม่ได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย นะคะฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อมันก็น้อยลงไปนะคะถามว่าความเข้มข้นสูงๆมากเลยมากไปดีไหมก็ไม่ดีค่ะเอาเป็นว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กว่าเนี่ยเป็นความเข้มข้นที่เหมาะสมสำหรับที่จะใช้สำหรับฆ่าเชื้อแอลกอฮอล์จริงๆที่เราใช้กัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะมันมีส่วนผสมของพวกกลุ่มน้ำเปล่าด้วยเนื่องจากว่า เป็นการเจือจางลงมาจากพวกกลุ่ม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้มาเหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะคะเพื่อที่จะให้ตัวเยื่อหุ้มเซลล์มันแตกออกได้ถ้ามันไม่มีการผสมเนี่ยเยื่อหุ้มเซลล์ของไวรัสเนี่ยของพวกเนี่ยมันไม่แตกอันนี้จึงเป็นที่มานะคะเพราะฉะนั้นใช้ความเข้มข้นที่ประมาณสัก เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเหมาะสมที่สุดค่ะเพราะฉะนั้นก็เลือกซื้อแอลกอฮอล์จากแหล่งที่เชื่อถือได้นะคะก็จะทำให้เรามั่นใจได้ว่าเราได้แอลกอฮอล์ที่ปลอดภัยเพราะเราต้องใช้อย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องและมีฤทธิ์และคุณสมบัติในการฆ่าเชื้อได้จริงๆขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะหมอเอิงคลินิก สี่สิบ ก็ดูดีได้